สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้พามาชมฟาร์มเห็ดใกล้บ้านครับของน้องนะครับ ก็พาไปชมเห็ดครับ หลังจากที่ตัดใยมาเป็นระยะเวลา แปด วัน ไปดูความเติบโตของเห็ดนะครับว่าจะขึ้นมาประมาณไหนแล้ว ทางเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทางลูกรังนะก็ถือว่าดีอยู่ พื้นที่ฟาร์มนะครับก็จะอยู่ในเขตตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่านะครับ จังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มนะครับ ขับรถมาสักระยะนะครับ ก็จะเจอทางด้านขวามือครับ โซนนั้นก็คือบริเวณที่เป็นฟาร์ม เป็นโรงเรือนที่ทำดีกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่เจอพายุไป น้องก็มีโรงเรือนแค่หลังเดียวนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่นะ แต่ก็มีการซ่อมแซมโรงแรกไปเหมือนกัน เพราะว่าเจอพายุแล้วก็วัสดุเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนอะไรที่แบบเป็นมาตรฐานขึ้น ทางเข้าสวน ถ้าฝนไม่ตกก็เข้าง่ายหน่อยนะ ถ้าเป็นฤดูฝนนี่ก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมหลังจากห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะ ตรงนู้นนะครับ ตรงป่าเขียวๆ ตรงมีสแลนอยู่นะครับ นั่นคือบริเวณในส่วนของโรงเห็ด เอ้า ตรงนั้น อ๋อ ถนนมันมองเห็นเลยเนาะ ถนนใหญ่ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นป่าอ้อย บัง ก็นึกว่ามันไกลกัน เดี๋ยวเราเข้าไปทางขวามือ ตรงนั้นเป็นถนนแต่ติดรถนะฮะ ถ้าหน้าฝนตรงนี้จะเข้าไม่ได้ แต่ตอนนี้มันไม่มีฝน จอดแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดูเห็ดกันนะ ดีครับ เจ้าของฟาร์มครับ <laughs> เจ้าของฟาร์มครับ วัยรุ่นเจ้าของฟาร์ม เกิดดีป่ะครับ
มาออกเรื่อยๆอยู่ครับ
ดูเรื่อยๆ
อันนี้ก็เป็นผูกยังไง
อันนี้เขาเอิ้นโคกหยังวะซั่น
นะฮะ
โคกไฮนะเนี่ย เพิ่นเอิ้นเวิ้งหยัง
บ่รู้ ที่ว่าออก ลมก็แรงครับเปิดนั่นครับบ่ได้
อู้ผ่านว่ามันมันใกล้สิเบิด
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วก็เลยว่าสิเฮ็ดมืดมืด
สภาพเลย แต่มันอบขึ้นอยู่แม่นบ่
ขึ้นครับขึ้นอย่างไวเลยครับ
มันร้อนนะ อ่าเดี๋ยวพามาชมเห็ดนะครับ จักมื้อ
นี่ของมื้อที่ห้า
วันที่ห้าหลังตัดใหญ่โอ้ ขออากาศด้านข้างอีกนะ
ว่าว่าครับ
เปิดอากาศอีกครับ
ลมมันก็พุ่งเข้าผมก็
แม่นบ่
จักสิเปิดด้านใดมันมาทุกทางเลยบางครั้งก็ทางนี้บางครั้งก็ทางนี้ ต้องได้
บ่เป็นหยังนะ พี่ว่าน่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันมีอาการเหมือนจะบ้าใยหน่อยๆ
รอบสุดท้ายที่ว่าเฮ็ด หลังจากนั้นก็เลยแบบ
นี่ก็น้องบอกว่าไม่ใช่แปดวันนะครับหลังจากตัดใยห้าวัน เห็ดก็เกิดมาเต็มแผงนะครับก็ทยอยขึ้น นะนี่ อันนี้เป็นเปลือก เปลือกดินผสมสด
โทรมาสั่ง
นะ
โทรมาเล็งอยู่แล้ว
เนี่ยครับ การเกิดดอกนะตรงที่มองไม่ค่อยเห็นครับเราก็ เริ่มเริ่มเห็นขึ้นมาลามมาเต็มแปลงนะ ลักษณะดอกก็ก็สวยเหมือนกัน ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ด้านบนนี่ก็ติดกับหลังคาค่อนข้างเยอะอยู่
หลังปีใหม่ ก่อนปีใหม่
แต่ก็ ฝั่งหนึ่งก็มีมาแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อยๆทยอยเกิด อันนี้บริเวณแปลงตรงกลางครับ ตรงนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องทำการเพิ่มอากาศอีกเพื่อให้เม็ดเห็ดที่เขามีลักษณะแบบเนี้ย เขาสามารถรวมดอกได้นะ อันนี้คือเขาบ่งบอกว่าอากาศเขาไม่พอนะ ในบางจุดแต่ว่าก็ไม่ดกเกินก็ดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เนี่ย หรือไม่ก็ เดี๋ยวหลอกให้ เม็ดเหล่านี้ค่อยๆโตนะครับ ใช้เวลาในการ เจริญเติบโตสักระยะแล้วเราก็จะทำการให้น้ำ ตอนนี้คือ หลังจากที่ดูแล้วนะครับเราจะประเมินอาการนะครับว่า เราสมควรทำอะไรต่อไปกับแปลงเห็ดอันดับแรกเราต้องทำการเช็คความชื้นแต่ละชั้นนะครับ นะเราก็แตะดูเลยนะ อันนี้ก็ชื้นอยู่นะครับดูเหมือนหน้าแห้งแต่ไม่แห้งนะครับเพราะว่าในชั้นมีความชื้นอยู่ข้างล่างนะ ทีนี้ก็ บริเวณชั้นตรงกลางเห็ดติดเม็ดดีความชื้นดีตรงนี้ปล่อยนะครับปล่อยเลยยังไม่ต้องทำอะไรนะ ยังไม่ต้องทำอะไรครับมีความชื้นดีอยู่ ตอนนี้ก็คือขาดแค่อากาศเพิ่มเติมเพื่อให้เห็ดเขาโตได้ไวนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าชั้นข้างล่างติดเม็ดดี ก็แสดง ว่านะครับ อากาศด้านล่าง มีความเหมาะที่เห็ดเขาจะติดเม็ดและเจริญเติบโตได้ดีกว่าด้านบน เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อน มันก็เข้าทฤษฎีที่ผมว่ามันเป็นฤดูร้อน เมื่อฤดูร้อนนะครับ ด้านบนอากาศเสียหรือความร้อนจะลอยตัวด้านบนนะครับ ทำให้บริเวณชั้นล่าง มีความพอเหมาะที่เห็ดฟางมันจะเกิด มันก็จะติดเม็ดชั้นล่างดีกว่าเห็นไหมครับ นะ ด้านนู้นก็เหมือนกันนะ จะติดเม็ดชั้นล่างดีกว่านะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ ความร้อนด้านบนจะดีกว่าชั้นล่าง เห็ดฟางชั้นบนนะครับ มันจะ ติดเม็ดได้เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฤดูร้อนเห็ดชั้นล่างออกดีกว่าชั้นบนนะครับ ทำไมฤดูหนาวชั้นบนดีกว่าชั้นล่าง มันอยู่กับการถ่ายเทอากาศระหว่างชั้น ทีนี้ระหว่างชั้นนะครับ ห่าง ห้าสิบ เซนครับ มันจะสัมพันธ์กับการถ่ายความร้อนระหว่างชั้นขึ้นหากันนะครับ ถ้าห่างเกินไปครับ ความร้อนมันออกด้านข้างได้นะ ทีนี้การถ่ายอากาศนะ ระหว่างชั้นมันก็ไม่ส่งผลกับด้านบน มันก็เป็นปัญหาได้นะครับ ว่าทำไมเห็ดมันถึงไม่ค่อยออกดีนะ เพราะฉะนั้นระยะที่ประเมินมาดีที่สุดก็คือระยะห่างของชั้น ห้าสิบถึงหกสิบ เซน นะ มันก็จะเป็นระยะที่แบบว่า ให้ผลได้ดีที่สุดและทำงานได้ง่ายที่สุด เวลาเรา อ่า เอาเข่งยัดเข้านะครับ ภายในชั้นนะครับ เอาเข่งยัดเข้าไปใช่ไหม แล้วก็คว่ำเอาขี้มันกากมันออกมานะครับ มันก็จะถอดเข่งออกมาได้ ถ้ามัน สี่สิบ เซนนะครับ เวลาเราดึงเข่งออกมา มันก็จะติดชั้นบน ยิ่งน้ำหนักของกากมันที่ทับชั้นบนลงมานะ มันจาก สี่สิบ เซน มันก็จะ ลงมาอีกนะครับ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งทำงานยากนะครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างของชั้นควร ห้าสิบถึงหกสิบ เซน มันแอ่นลงมาแล้วเราก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะ นั่นมันก็เป็นเรื่องของการทำงานที่สะดวก แล้วก็เรื่องของ ความสำคัญนะครับ ในระยะห่างชั้นนะครับ ก็ไปสัมพันธ์ถึงความยาวของโรงเรือนนะครับ ปกติโรงนี้ ห้าคูณเก้า นะครับ ทีนี้น้องตัดลงมาเหลือ ห้าคูณแปด ผลผลิตออกเยอะกว่าเดิมนะครับ ออกดีกว่าเดิม การคุมอากาศทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ นะ การนึ่งอุณหภูมิโรงเรือนนะครับ จากท่อไอน้ำทำได้ไวทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ประหยัดเปลือกมัน ประหยัดเปลือกมันมากกว่าเดิมนะครับ สามารถใส่เปลือกมันได้เต็มที่ นี้ก็ใส่หนาเลยนะครับ หนามากครับ นะ เห็ดก็ยังออกได้ออกดีเหมือนเดิมนะครับ นี่พื้นที่ตรงนี้ใช้เพาะเห็ดมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ทำการย่นระยะเสา ทำการ เปลี่ยนเสาไม้เป็นเสาปูนนะครับ เปลี่ยน ไม้โครงตรงนี้เป็นไม้หน้าสามหน้าสี่หน้าห้าก็ว่าไปนะครับ แต่ชั้นเพาะยังเป็นตัวเดิมนะครับ ก็มีการเปลี่ยนเสาเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ จากไม้ยูคาบ้างเป็นไม้แก่นแบบเนี้ยนะครับ ไม้แก่นไม้แดงเก่าเงี้ยหายากนะ ตัวนี้แข็งจริงๆนะครับ นี่ อันนี้ก็พามาดูเห็ดด้วยนะครับ พามาพูดหาความรู้ไปด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้หลังจากตัดใยห้าวันนี่ครับ ความชื้นยังได้ อ่า ความชื้นยังได้ อุณหภูมิยังดีครับ นี่ตอนเช้าแต่ตอนเที่ยงนี่ก็จะให้น้องเขาเปิดตรงนี้ครับ เปิดอากาศ เพื่อให้เสริมอากาศหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นเม็ดเห็ดระยะเวลาห้าวัน เชื้อที่ใช้ก็จะเป็นเพชรพญาแลนะครับ ด้านบนก็ติดเม็ดขึ้นมา เห็ดออกแบบนี้ถือว่าออกสวยนะ ค่อยๆทยอยโตมาเรื่อยครับ โตมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเม็ดตามเรื่อยๆนะครับ โรงนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าโลแน่นอน อันนี้ก็บริเวณที่มัน มัน มันจะเป็นลาขาวนะครับ เนี่ย ดูไม่ยากแต่ตอนนี้ลาขาวนอกไปแล้วนะ นอกไปเรียบร้อยแล้วครับ โดนกำจัดไปแล้ว ถ้าหมักวัสดุดีนะครับ เวลากำจัดลาขาวหรืออะไร มัน มันจะอยู่ในบริเวณที่มันจำกัดนะ มันจะไม่ขยายตัวเป็นวงกว้างมากเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ก็คือทรงดอกของเพชรพญาแลนะครับ ที่เริ่มติดเม็ดมา อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามอีกทีนึง เดี๋ยวน้องเขาจะส่งผลให้ผลผมดูอีกทีนึง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้ามาถ่ายให้ดูนะครับ ไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันมะรืน ก็น่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมาถ่ายให้ชมประมาณนี้นะครับ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการเพาะเห็ดฟางโรงเรือนเนาะ ท่านใดสนใจก็สามารถพูดคุยสอบถามได้นะครับ สำหรับเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเรา อ่ะ เข้ามาแต่ละทีเราต้องทำการประเมินสถานการณ์นะครับว่ามันมีอะไรที่แปลกแตกต่าง หรือมีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ ใน ในแต่ละวันเนี่ยครับที่บอกเปิด เปิดอากาศเห็นไหมครับ ดอกเริ่มเป็นขน แสดงว่าเขาต้องการอากาศ เห็ดเนี่ยต้องการติดเม็ดนะครับ แต่ว่าอากาศมันไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกน้องแบบนี้เลยนะครับ ก็คือแบบกั้นสแลนแล้วเปิดอากาศให้เข้าเลยนะครับ เปิดแง้มจั่วด้านบนให้อากาศเข้า ด้านข้างเปิดให้อากาศเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้เห็ดโซนนี้เขาติดเม็ด เจอปัญหาก็คือบริเวณเนี้ยแบบเนี้ยครับ เขา เขาอยากติดเม็ด แต่เขาติดไม่ได้เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผังผืด มันจะเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นต้องระบายอากาศ ความชื้นได้อยู่ อ่า หลังจากเม็ดเห็ดโตมาอีกประมาณวันสองวันครับ แห้งไม่เป็นไร เราลดน้ำได้ครับ เราลดน้ำได้เลย เพราะว่าเห็ดเขาโตแล้วนะครับ ด้านนี้จะอากาศจะดีกว่านะ เพราะว่าเห็ดไม่มีปัญหาเรื่องดอกเป็นขนเห็นไหมครับ ไม่มีนะ มีก็มีน้อยนะครับ มี มีน้อย แต่มาดูอีกฝั่งนะครับ พามาดูอีกฝั่ง เนี่ยครับ มีลักษณะอยากติดเม็ด แต่ติดไม่ได้ เพราะอับอากาศเกินนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้นะครับ อ่า โดยการให้อากาศนะครับ ให้อากาศเพิ่มนะ แล้วก็ พรุ่งนี้อาจจะมีการลดน้ำเกิดขึ้นนะครับ นิดหน่อยเดี๋ยวเป็นเมื่อลืนนะครับ ก็จะประมาณนั้น พามาดูในโซนที่อากาศดีจริงๆ หรือมันอยู่ใกล้ประตูเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ประตูใช่ไหม ทีนี้อากาศมันถ่ายเข้ามาครับ บริเวณนี้เห็ดจะไม่มีปัญหา เห็นไหมครับ ดอกเห็ดจะไม่มีปัญหาเหมือนจุดที่ถัดออกมาไกล เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ พอไกลออกมาหน่อยนะครับ จากประตูนะ พาดูแบบใกล้ชิดเลย ไกลออกมาจากประตูหน่อยนะครับ ดอกเห็ดเป็นขนนะครับ ไม่สามารถจับดอกให้เกลี้ยงแบบนี้ได้นะ นี่ตรงนี้ครับ ลมถ่ายมาด้านขอบเม็ดเจริญเติบโตครับ แต่ด้านกลางเริ่มมีปัญหาครับ เป็นใหญ่ เพราะว่าอากาศมันเข้าไม่ถึง มาอยู่จุดนี้ก็ได้ครับ การหายใจไม่สะดวกครับ ขยับมาหน่อยนึง ตรงนี้หายใจสะดวก เนี่ยแค่นี้เองนะครับ มันก็มีผลแล้วนะครับสำหรับการเพาะเห็ดเนี่ย ตรงนี้ผมหายใจสะดวกนะ เนี่ย เนี่ยหายใจสะดวก พอมาตรงนี้ เป็นหายใจไม่ค่อยอิ่มนะครับ นี่บริเวณที่มันมีปัญหาตรงเนี้ย ตรงที่ผมถือกล้องอยู่เนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูจุดนั้นนะ ที่มันเกิดดีๆ ว่ามันหายใจสะดวกหรือเปล่านะ นี่นะครับ นี่ตรงนี้หายใจสะดวกมากครับ เนี่ย แล้วก็ตัวเรานี่แหละเป็นเกณฑ์นะครับ ในการ ในการวัด เนี่ย ตรงนี้หายใจสะดวก มันก็แปลกใช่ไหมครับว่า มันหลบประตู แต่ลมมันตีตรงนั้นครับ เข้ามานี่นะ มันจะมาโซนนี้ครับ โซนนี้ปึ๊บมานี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เก็บความรู้ว่าทำไมไม่ควรทำโรงเรือนยาวนะ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ ส่วนตรงกลางด้านล่างอากาศเข้า ถ่ายเทดี ตรงกลางก็จับเม็ดดีไม่บ้าใยเห็นไหมครับ นี่ ไม่บ้าใยก็ติดเม็ดได้ ด้านบนมันก็จะติดเม็ดยากเพราะว่าอย่างที่บอกอากาศเสียมันลอยด้านบนนะครับ มันก็ส่งผลให้ออกซิเจนมันเริ่มน้อย มันก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเติมอากาศให้ได้ครับ อ่ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมในคลิปหน้านะครับสำหรับโรงเรือนนี้ แต่แน่ๆครับ ได้เห็ดเยอะแน่นอน ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าโลนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมไปธุระต่อครับ ขอปิดคลิปไปแค่นี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ